สวัสดีครับแฟนบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับในโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะครับวันนี้ 15 สิงหาคมครับเนื้อหาที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องก่อนเกมที่จะเจอกับ ฟูแล่มนะครับแล้วก็ข่าวภายในทีมเล็กน้อยรวมถึงข่าวซื้อขายที่ลุ้นฝั่งขาเข้าและขาออกดิวอากาเต้ยังคงต้องติดตามอยู่ครับแต่วันนี้จะไปเจาะที่เรื่องของแบ็กซ้ายนะครับที่มีข่าวเพิ่มเติมมาในช่วงดึกตอนไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เริ่มที่ preview ก่อนเกมเจอกับฟูแล่มก่อนครับก็ตัวที่ลงไม่ได้แน่ก็จะมีทาเรลมาเลเซียครับที่ฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่นะครับเช่นเดียวกับเลนี่โยโรที่บาดเจ็บแล้วก็ลุคชอที่บาดเจ็บน่องไปล่าสุดนะครับเทนฮากคงต้องประเมินดูว่าเขาจะใช้แบ็กซ้ายเป็นใครนะครับระหว่างเดโกดาโลขยับไปยืนหรือว่าจะขยับลิซาโดมาร์ติเนสไปยืนเป็น invert full back เหมือนเกมเจอกับแมนซีในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแล้วก็ลุ้นว่าเซนเตอร์จะเป็น แม็กควายหรือเดลิกอีกคนหนึ่งที่จะจับคู่กับลิซานโดนะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันสามารถสลับหมุนเวียนได้หมดนูแซมมัสอุยก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับหรือว่าจะให้เล่นแบ็กขวาก็ได้ส่วนผู้รักษาประตูน่าจะเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมครับเกมรับยังไม่ชัวร์ในการยืนอยู่ที่ว่าเทนฮากจะจัดแบบไหนส่วนตรงกลางเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าด้านบนจะเล่นเป็น false nine หรือเปล่านะครับถ้าเป็น false nine คงจะมีกลางมา 4 ก็คือคาเซมิโร่เมาส์เมนูแล้วก็บรูโน่แฟนเดสครับแต่ว่าถ้ากลางมาแค่ 3 อาจจะเติมหน้าเป้าอย่าง โจโฉเซิร์กซีขึ้นไปก็ได้ครับแล้วก็ปีกฝั่งหนึ่งคงต้องลุ้นว่าจะเป็น การ์นาโชหรืออามัดนะครับส่วนแรดฟอร์ดก็มีโอกาสจะได้ออกซ้ายก่อนด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่ในทีมนะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังแฟนๆก็ยังจะลุ้นให้เขาดีขึ้นกว่านี้นะครับนี่คือภาพรวมของทางฝั่งยูไนเต็ดส่วนฝั่งฟูลแลมเนี่ยก็จะมีตัวหลักอย่างมูนิสยืนหน้าเป้านะครับตรงกลางได้สมิธโลมาจากอาร์เซนอลนะครับเกมรับก็ปล่อยทีมรีมไปแล้วครับก็คงจะใช้เป็นบาซี่ยืนนะครับเช่นเดียวกับโทริโซซินอาราเบลโยก็ไปเชลซีแล้วผู้รักษาประตูยังเป็นเลโน่เหมือนเดิมครับดูจากเกมแล้วก็การอุ่นเครื่องที่ผ่านมาฟูลแลมอุ่นเครื่องค่อนข้างดีนะครับมีแพ้ไปเกมเดียวขณะที่ยูไนเต็ดลองทีมมาหลายระบบครับแล้วก็ต้องดูว่าเทนฮากจะมีหน้าเป้าหรือว่าใช้ false nine น่าสนใจมากๆครับหวังว่าทีมมันทำได้ดีและเก็บชัยชนะในการเจอกับฟูลแลมในวันศุกร์ต่อเสาร์ได้นะครับมาดูข่าวของภายในทีมกันบ้างครับบรูโน่ แฟร์นันเดสต่อสัญญาไปแล้วนะครับต่อไปถึง 2027 และมีออปชั่นอีก 1 ปีนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากรายงานของหลายๆสื่อดังเมื่อคืนมีรูปประกาศทางการออกมานะครับก็ช่วงประมาณสักตีหนึ่งนะครับบรูโน่ก็ถ่ายรูปกับเทนฮากกับแดนแอชเวิร์ธโอมาเบอร์ด้ารวมถึงครอบครัวด้วยนะครับก็สัญญายาวเลยครับอีก 3 ปีเป็นอย่างน้อยและบรูโน่ก็มีโอกาสจะอยู่กับเราไปถึงอายุ 33 ได้นะครับส่วนดิวที่นำมาฝากกันอย่างที่โจหัวไว้ตอนต้นครับดิวแบ็กซ้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแมปแพเทียสื่อฝั่งแฟนบอลของอังกฤษเนี่ย เขาก็พูดถึงตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดวางแผนงานระยะยาวไว้ก็คืออยากได้เซนเตอร์2คน นะครับมิดฟิลด์2คนแล้วก็กองหน้า1คนซึ่งตอนนี้ได้เซนเตอร์มาแล้ว2คนนะครับก็คือ เลนิโรกับเดลิกมิดฟิลด์เนี่ยยังต้องรอเข้ามาครับ ลุ้นว่าจะเป็นอูกาเต้ดิวแรกหรือเปล่า แล้วก็กองหน้าได้มาแล้ว แล้วเขาก็พูดถึงแบ็กซ้ายด้วยนะครับ จริงๆมิดฟิลด์อีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นตัวตำแหน่งที่ช่วยบรูโน่แฟร์นันเดสก็เป็นได้ แล้วแบ็กซ้ายเนี่ยแมนยูเต็ดเล็งไปที่ 2 คนนี้แต่อาจจะเป็นซัมเมอร์หน้า แมปเทบอกว่าอาจจะเป็นในตลาดรอบต่อไปตลาดซัมเมอร์ 2025 2026 นะครับ เพราะว่าตลาดรอบนี้อาจจะต้องใช้เป็นลักษณะของดิวยืมตัวหรือว่าเซ็นฟรีก่อนคน 2 คนที่เล็งไว้ในระยะยาวก็คือ รายานอนุริครับแบ็คของวูฟคนหนึ่งทางซ้ายนะครับหรือมิลอสเกอร์เกสของบอร์นมัธเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าก็คงจะไม่เดินในตลาดรอบนี้เป็นแผนงานระยะยาวที่เอนิออสนั้นเตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวมารอดูนะครับว่ายูเต็ดจะเลือกเป้าหมายระยะสั้นในซัมเมอร์นี้ไปที่ใครก่อน มีข่าวกับมาก็ลองโซ่นะครับมีข่าวหลายคนอยู่ที่เชื่อมโยงตอนนี้ แล้วก็มีข่าวเรื่องของ เฟรดี้คาริโอกรูแบ็กซ้ายจากเฟเนบาเช่แต่ดิวนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการซื้อตัวซึ่งงบประมาณไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เพราะต้องลุ้นฝั่งขาออกด้วย ฝั่งขาออกที่นำมาฝากกันก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่า director หรือว่าผู้อำนวยการของนาโปลีอยู่ที่อังกฤษมาคุยกับ ยูไนเต็ดนะครับเรื่องของดิวสกอตต์แม็กโทมิเน่แต่ว่า ทีมนาโปลีเนี่ยมีเงิน ที่จะซื้อดิวนี้แบบขาดเนี่ยไม่เพียงพอครับ พวกเขาพยายามจะใช้วิธียืมตัว แต่เหมือนยูไนเต็ดจะไม่ต้องการแบบนั้น พวกเขาปีศาจแดงเนี่ยอยากได้เงินประมาณ 25-30 ล้านปอนด์ต้องดูว่าดีลนี้จบแบบไหนครับ เพราะว่าสกอตเนี่ยเชื่อมโยงกับหลายทีมทั้งฟูลแลมนะครับนาโปลี กาตาสลาย เฟเนบาเช่ รวมถึงเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงอยู่ก็เป็นนักเตะที่เนื้อหอม คนหนึ่งในตลาดรอบนี้ในฝั่งขาออกของยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เนื้อหาได้มาฝากกันค่อนข้างจะยาวนิดนึงขออภัยที่ จัดมาเน้นๆเลยก็หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาของ Ball Today นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ